สวัสดีตอนเช้าๆจ้า มื้อนี้ยายโสกะลุกแต่เช้าพี่น้อง ฝนกะตกรินได้มื้อคืนนี่ ฝนตกรินแล้วยายโสกะว่าสิมาหาเก็บผักว่าซั่น พี่น้องก็บอกแต่ยายโสเข้าป่าจ้ะพี่น้อง ยายโสก็บอกง่ายง่ายจ้า ยายโสพาเข้าป่าแน่พะนะว่าหั่นน่ะ มาติมาหาเก็บผักบาดที่นี่ มีผักอีหยังแน่บ่น้อเนาะ มาตามน้ำห้วยคือเก่าเลยจ้า มาฟังเสียงนกเสียงหนูนำกันเนาะ สองคนจ้ะ มากับน้องสองคน นี่เป็นกระถินฝรั่งน้อง เดี๋ยวมาเก็บทีหลัง นี่กระถินฝรั่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บขากลับใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บขากลับ เดี๋ยวไปดูผักกูดก่อน ไม่รู้มันจะแก่ก่อนหรือเปล่า โอ้ นั่นผักกาดสนิมก็ได้แล้ว มีแล้วนะผักกาดสนิมอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ผักกาดสนิมกำลังจะเป็นดอกเลยนี่ นี่ผักกาดสนิม เดี๋ยวกินได้ไปลวก นี่เอาดอกนี้ก่อน พี่น้องผักกาดสนิมจ้ะกำลังอ่อนๆเลยจ้า เดี๋ยวไปลวกกินกับน้ำพริก กับป่นปลาทูกับอะไรก็อร่อย เอาไปลวกใบออกจักหน่อยเอาไปอ่อมใส่เนื้อกะขมอ่อมดีดีจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่จ้ากำลังที่เป็นซ่อมดอกจักหน่อยนี่เลี้ยงเออเฮ้อได้นี่เต็มฟังหวยเลยตอนนี้ นี่ได้แล้วหนึ่งผักจ้าอุ้ยอากาศเช้าๆเก็บผักพี่น้องเลยอากาศสบายมากเลยอันนี้ผักติ้วนะนี่โอ้ยผักติ้วก็มีเอาเบิดสู่ผักจ้ะพี่น้องมื้อนี้ผักติ้วกำลังสิแก่เอาไปแกงใส่ปลาก็อร่อยได้นี่อันนี้ผักติ้วฝรั่งเลยน้องเนี่ยอันนี้เป็นไก่ผ้าเก็บผักเด้อไปเรื่อยๆจ้ะโอ้ยสะอ่อนผักกาดสนิมพี่น้องมีแต่ต้นอัวๆจ้าผู้ลังคนเขาเอาไปคั่นส้มเขาไปทำส้มด้วยนะเนี่ยพี่น้องนะได้ผักติ้วผักติ้วด้วย
เอาถุงมาไหมอ่ะนะ
เอาถุงมาอยู่ถุงก็เอามาคุณนะเอาถุงมาใส่ได้ผักอะไรก็ใส่นี่จ้าน้องเขาฟังทั้งนั้นกับปลาซาพี่น้องฟังทั้งนั้นเดินแต่มันเป็นข้ามสวนสาธารณะไปแล้วก็ป่าช้าอยู่เมืองนอกกันบ่มีผีดอกอยู่เมืองนอกนะแต่ก็คุณน่ะดอกฟันสิงโตกำลังสิใหญ่กำลังสิเฒ่าพี่น้องกำลังเฒ่าแล้วนี่กำลังแก่เดี๋ยวจะเก็บไปจักหน่อยอยู่จ้าอ่อนๆเดินระวังนะผักกระเดา <laughs> ผักกระเดาพี่น้อง พี่น้อง พ้อผักกะเดาเลยจ้า ยอดผักกะเดา อุ้ย มีสารพัดผักจริงๆ
พี่มาร์คให้เถอะ ยูทูบให้เถอะ
<laughs> น้องเขาว่า
โจเห็นไหม ตัวอะไรใหญ่เลย
ไหน
เสียดายเมื่อกี้
อุ้ย
เดี๋ยวรอดูนะ
เอาตัวอีหยังอยู่ทางนั้นว่าซั่นน้องว่า
เลย
โอ้ มันเป็นอันนั้น มันเป็นอันที่อันกัดกินนำฮากไม้นั่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะ อยู่พุ่นมันสั้นโพด ไปเก็บเอาบ่ได้ เก็บผักกระถินจักหน่อยกันจ้ะพี่น้อง ผักอะไรก็เอาหมด สะเดาก็ได้แล้ว เสียงนก <laughs> เสียงนกธรรมชาติมากเลย เออ อันนี้เป็นผักชีล้อมเด้อจ้ะพี่น้อง ผักชีล้อมนี่กินตั้งแต่เพิ่นเกิดใหม่ๆ ยายโสมาเก็บกินอยู่จ้ะ บ่ได้เก็บไปนำ เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิมาเก็บจ้ะ ผักกระถินฝรั่งจ้ะ กระถินกำลังอ่อนๆ จ้ะพี่น้อง กระถินอ่อนๆ เลยจ้ะ กระถินฝรั่งกำลังอ่อนๆ พี่น้อง มันอยู่ปนกับป่าอันไหนแม่ ป่าผักชีล้อมแม่พี่น้อง ลองดู โอ้ สวย ดอกกำลังอ่อนๆ เลยนะ กินหญ้าเขาแปนเอิดเติดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินหญ้าเขาแปนเอิดเติด <laughs> อุ้ย อ่อนดี กินกับข้าวปุ้น
สวยสดชื่นมากเลย
สดชื่นมาก จะลงไปเอาได้ โอ้ สิเอาลงไปเอาได้บ่พี่น้อง น้องยังลุ้นอยู่ว่าตกบ่ว่าซั่นว่า โอ้ย กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย
ห้องแดงขอล้านวิวให้โสภา
<laughs> เขาบอกว่าขอล้านวิวเด้อ น้องบอกว่าเสี่ยงชีวิตป่านนี้ขอล้านวิวเด้อว่าซั่นว่าหั่นน่ะ
แดงขอล้านวิว ห้องแดงขอล้านวิว
โอ้ยเนาะ เอาถึงบ่นี่ นี่กำลังอ่อนๆ จ้ะ
โสภามากว่าถือ
โอ้ย ผักพี่น้องเอ้ย ผัก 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 ผัก
ล้านวิวแน่เลยวันนี้
<laughs> สะออนผักกาดสนิมจ้ะ ป่าผักกูดพี่น้อง บ่รู้ว่าผักกูด ไปส่องผักกูด บ่รู้ว่าผักกูดสิแก่ก่อนบ่เนาะ พี่น้อง บ่แม่นเฒ่าเบิดแล้วบ่จ้า อันที่เก็บบ่ทันก็เฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว พ่อได้บ่จ้า พ่อได้บ่ สิบ่มีให้เก็บจักหน่อยอยู่บ่เนาะ หาเล็มเอาเนาะพี่น้องเนาะ หาเล็มเอา โอ้ย ถึงเวลาเพิ่นเฒ่าเพิ่นก็เฒ่าก็คือคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ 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 นะ อุ้ยนะ ตุมุติมิอยู่พี่น้อง ได้ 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 เฮายำขาดก็ถือว่ากินได้จ้ะพี่น้อง อันนี้ขึ้นอยู่กับแข้วเด้อ ขึ้นอยู่กับแข้วจ้ะพี่น้องว่ากินได้หรือกินบ่ แก่หรือว่าอ่อนจ้ะ เราย่ำได้ก็แสดงว่ากินได้จ้ะพี่น้อง พุ้นนะ อุ้ย พุ้น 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 มีอยู่ มีอยู่ พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ นี่ สวยมาก แก่ไวๆ พี่น้อง เก็บบ่ทันก็ได้เนาะ เบิ่งคนมานั่งถ่าพี่น้อง เสื้อแดงแฮ่นๆ อยู่พุ้น <laughs> เนาะ คนมานั่งถ่ากินบ่เป็นจ้ะ อันผู้นั้นกินผักบ่เป็นจ้ะ หาย้อนเอาจ้ะพี่น้อง หาย้อนเอาอันอ่อนๆ จ้า กำลังจะแก่ สิก็กินได้อยู่นี่ บ่คือเพิ่นขึ้นใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นใหม่ๆ นี่ อุ้ย ลาวเอา ลาวเอาจ้ะ สั่นก็อ่อนอยู่จ้ะ ได้ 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 มันก็ได้อยู่จ้า อันนี้กำลังสิใหญ่ก็มีอีกอยู่พี่น้อง กำลังสิพ่นดินจ้ะ กำลังจะพ่น เสือพอได้อยู่จ้ะ นี้ก็พอได้อยู่ ตุมุติมิ ตุปุติปิจ้ะ โอ๊ย คืนนี้ฝนตก คืนนี้ฝนตกเบิดคืนจ้ะพี่น้อง จนว่าได้ใส่เสื้อกันฝนมาจ้ะ ยามมื้อเช้ามาพอดี ออกไปบ่เฮาว่าซั่น ชวนกันกับน้อง อันนี้จงไว้สักกะซะจ้ะ ไปไปเพิ่นว่า จั่งซี้ก็ได้อยู่จ้ะนี่ อ่อนเด้ เดี๋ยวพากันมาจ้ะ เล็มเอาก่อน เพิ่นสิแก่ก่อนจ้ะ เพิ่นแก่แล้วก็บ่ได้กินละพุ้นละ ปีหน้าพุ้นละจ้ะ จั่งสิได้กินอีกบาดนี่ อันนี้ก็อ่อนอยู่จ้ะ ผักกูดบ้านเฮาแฮ่งใบยาวกว่านี้ดอกเนาะ นี่ก็ถือว่าอ่อนจ้ะ เกิดขึ้นนำก้อนขี้หินพี่น้อง บ่มีหญ้าเด้จ้ะ เกิดขึ้นนำก้อนขี้หินจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่ เงานี่แม่ ปาดโต ปาดที่โต บักโม่บักแตงพี่น้อง โอ้ย ได้เบิด เงานี่ เงานี่ เกียบมันมาบ่ทันพี่น้อง เกียบมันมาบ่ทัน เกียบมันเป็นอันแก่สลา เกียบมันเพิ่นสลาหมด เกียบเป็นแก่สลา ซ้ำว่าคนมาเก็บเอาโลดปฏิว่า เสียงนก เสียงนก เสียงหนู อยู่ไสล่ะ พู้นพี่น้อง เงาหนึ่งเทิงๆ พุ้นน่ะ เดี๋ยวปีน ปีน ปีนพุ้นน่ะ โอ้ย สวย ได้ ได้จ้ะ อันนี้บ่แม่นเด้อ อันนี้เป็นสวน นี่ได้เบิดจ้ะ พี่น้องเสียงหยัง เสียงมื่นเด้อจ้ะ <laughs> เกิดอยู่เทิงอันคู อยู่เทิงภูพี่น้องเอ้ย เสียงมื่นได้ดังสวดๆ อยู่นี่ น่ะ งามเนาะ จังซี่ก็เอาโลดเป็นหยังนี่ จ่อยก็จ่อยอ่อนเนาะ ยอดเพิ่นจ่อยแต่ว่าจ่อยอ่อนจ้ะ พุ้นน่ะ นำหลืบหินพุ้นน่ะ ได้จะได้ ได้ ได้ สวย
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생.
ผลงานจ้ะพี่น้อง ได้อีหยังแน่ ผักหยังแน่นี่ ป๊าดโธ่ ได้ผักกูด สะเดา สะเดาฝรั่ง แล้วก็ผักกาดสนิม แล้วก็ผักติ้ว แล้วก็ผักกระถินฝรั่งจ้ะพี่น้อง ได้สี่อย่างพุ้นเด้อ สี่ผักพุ้นเด้อมื้อนี้ ไปกลับบ้านนำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every